สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม MaxNus นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว Addon Radium Armament นะครับผม เป็น Addon Zombie แล้วก็มีปืนนะครับ เวลายิงก็จะมีเศษกระสุนตกด้วยนะครับ ก็จะมีรอยถูก รอยยิงครับผมอย่างเช่นยิงกล่อง ก็จะมีรู อันนี้ก็จะเป็นแมกนัมซึ่งชอบแมกนัมตรงที่ว่ามัน reload ทีละนัด Reload ปึ๊บแล้วยิงไปกี่นัดมันก็จะออกไปตามจำนวนนัดยิงไป3นัดก็ทิ้งออกจำนวน3นัด ปึ๊บ ก็จะยัดเข้าไปใหม่3นัด ก็ ไม่มีอะไรมากก็มัน มีการแค่รัวขึ้น ถ้าเป็น AWM หรือว่าเป็นพวกสไนจะมีลูกเล่น มันไม่ใช่แค่สไนหรอกมันจะมีพวกสกาด้วยเคอย่างเงี้ยสามารถใส่พวกของแต่งได้นี่เช็คเช่นปึ๊บ เนี่ยก็จะกดขึ้นแล้วก็จะ เพิ่มสโคปเข้ามา นี้ ซึ่งซอมบี้พวกนี้เราจะสามารถยิงจุด มายิงแขนก็จะแขนขาด สามารถตัดคอได้ นี่พอปดโดนหัวก็จะช็อก แยกส่วนเลย ซึ่งตัวมันก็จะตายในแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตาย เฮ้ยไม่ตายไม่ตายมันไม่ตาย ตายยัง โอเคตายละ ประมาณนี้ ชืบ โอเคพอแขนขาดสองข้างเราสามารถให้นี้ได้ นี่มันก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของเราเราสามารถเชือกจูงได้ นี่แบบนี้ ซึ่งมีประโยชน์ในการที่เราเลี้ยงซอมบี้ถ้าเกิดมีซอมบี้อย่างนี้ปุ๊บมันจะไล่ล่าใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราจูงซอมบี้ตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะกลัว มันก็จะไม่ทำร้ายเราละ ปึ๊บ นี่ปึ๊บมา ก็จะได้เป็นนี่ โหล แช่เนื้อเหรอโอเคซึ่งถ้าเกิดว่าโหลแบบแพ็คฟรีมันจะไม่มีพวกโหลแช่เนื้อพวกนี้นะ โอเค ได้ละ พูดเก็บไงอะ ปึ๊บอ๋อต้องรอมันสงบก่อน นี่ หมูเลย นี่ พอมีสัตว์ตามก็จะหยิบชิ้นเนื้อมากิน ปึ๊บแล้วก็หยิบขึ้นมากิน ยำยำยำ ประมาณนั้น สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม